เรื่องนี้ก็อรรถรสเหมือนกันนะฮะชาวเชียงใหม่ครับแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงครับมีงานดีๆครับมาบอกกัน
ค่ะ
งานนี้คืองานสุดยอดของดีจังหวัดอุดรธานีนะครับหรือ The Best of อุดรธานี
อืม
ของดีเมืองอุดรครับงานจะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก มิถุนายนนี้ จัดขึ้นที่ Central Plaza เชียงใหม่แอร์พอร์ตนะครับเพราะฉะนั้นเชียงใหม่เองหรือจังหวัดใกล้เคียงก็มาเที่ยวกันได้
ค่ะ
เห็นบอกว่าก็จะมีการนำเอาผลิตภัณฑ์ผ้าทั้งหลายแหล่นะครับเช่น ผ้าไหมหมี่ขิดนะฮะผ้ามัดหมี่ย้อมครามนะฮะ
อืม
ผ้าฝ้าย ด้นมือนะครับแล้วก็ยังมีของที่ระลึกไหบ้านเชียง
อืม
รองเท้าหนังแท้ เครื่องประดับหินสี เครื่องแปรรูปน้ำฟักข้าวนะครับน้ำผึ้งอาหารสดนะฮะ
อืม อืม
น้ำพริกแปรรูปทั้งหลายแหล่น้ำพริกหมูปลาร้าหลนอาหารอีสาน ผลิตภัณฑ์เพื่อความงามสมุนไพรเยอะแยะไปหมดเลย
อืม
ล้วนแล้วแต่คัดสรรมาให้ชาวเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงได้เลือกซื้อกันมากมายครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ คือการแสดงศิลปวัฒนธรรมอีสานแท้เลย นักแสดงเนี่ยส่งตรงมาจากอุดรธานี ทั้งสวยงามแล้วก็อลังการนะคะ ความสนุกสนานความบันเทิงภายในงานนี่มีอยู่เพียบเลย คุณผู้ชมไปร่วมงานนะคะ ร่วมถ่ายภาพกับบรรยากาศงานนิทรรศการท่องเที่ยวทะเลบัวแดงได้ด้วย มีโบราณคดีบ้านเชียง อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท แล้วก็นำรูปที่เราถ่ายเนี่ยแชร์ลง Facebook ของเราเลยนะคะ ร่วมลุ้นรับรางวัลในงานตั้งแต่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ค่ะ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ตทุกวัน กติกาคือแชร์ภาพแล้วก็กดแฮชแท็กของดีเมืองอุดรธานี
อืม
หรือแฮชแท็ก The Best of อุดรธานีนะคะสองคำนี้ได้เลย
อ่า
ร่วมสืบสานความภาคภูมิใจกับงานนี้เลยค่ะ
ใช่ครับก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับความร่วมมือดีๆนี้จากจังหวัดอุดรธานีและก็สำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุดรธานีย้ำอีกครั้งหนึ่งงานนี้
อืม ค่ะ
ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ที่ลานโปรโมชั่นชั้น G ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่
ค่ะ
เชียงใหม่ไปกันเยอะแน่ๆจังหวัดใกล้เคียงก็แวะมาเที่ยวได้นะครับ
อืม ใช่ค่ะ
อ่ะช่วงหน้าครับเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของทำดีไปดูเรื่องของคนทำไม่ดีนะฮะเอามาเป็นบทเรียนในการสอนคนในสังคม
อืม ค่ะ อืม ถูกต้องค่ะ
นะพักสักครู่ครับ